ระทรวง อุดมศึกษา วิจัยและนวัตกรรมนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ก็เลยต้อง ผิดพลาดในเรื่องของเวลานิดนึงนะครับ
ครับก็เริ่มต้นนะครับก็ได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องการผลิตอาหารผสมครบส่วนหรืออาหาร TMR ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชอาหารสัตว์จังหวัดนครพนมครับก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านผอ.อาทิตย์ท่านผอ.อาทิตย์ก็ปรึกษาเรื่องการเลี้ยงวัวครับทำยังไงถึงจะสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อและโคขุนหลังจากที่คุยกันนะครับก็ทำให้ทราบถึงปัญหาของพื้นที่นะครับปัญหาของการเลี้ยงโคเนื้อของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนาน้ำคำนะครับ เมื่อทราบถึงปัญหาแล้วก็เราทำการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันครับ ที่สำคัญเนี่ย ทางคณะผู้วิจัยนะครับก็ได้นำชุดองค์ความรู้ที่ได้ทำการศึกษาวิจัย มาคุยกับ ท่านผอ.อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการ ยกระดับการผลิตโคขุนคุณภาพสูงครับ ครับสำหรับชุดองค์ความรู้นะครับมีทั้งหมด8อำเภอ8ตำบลในจังหวัดนครพนมนะครับฟาร์มของท่านผอ.อาทิตย์เป็นฟาร์มต้นแบบนะครับที่เป็นการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับบนฐานทรัพยากรที่มีอยู่ ในชุมชนมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดรวมถึงเป็นระบบการผลิตที่เรียกว่า Food Feed System หรือการผลิตอาหารมนุษย์อาหารสัตว์เป็นการใช้เศษเหลือจากผลพลอยได้ทางการเกษตรและการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เอามาผลิตเป็นอาหารโคเนื้อเพื่อลดต้นทุนการผลิตครับทำให้กระบวนการผลิตโคเนื้อของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเป็นการผลิตโคเนื้อที่ มีคุณภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
ถ้ามีการลดต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับฟาร์มต้นแบบนะครับมีการลดต้นทุนการผลิตได้อย่างน้อย 60% ครับ
ถือว่า เกินความคาดหมายหรือเปล่าครับ
ครับก็ถือว่าเกินความคาดหมายเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเป้าหมายเราตั้งไว้ที่ 20-30% ครับแต่ว่าทางกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะ ปรับใช้ยอมรับปรับใช้องค์ความรู้แล้วก็นำไปพัฒนา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อทำให้สามารถที่จะลดต้นทุนได้มากถึง 60% ครับ
ครับในส่วนของอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยสนับสนุน นะครับเบื้องต้นนี้เราได้ ตั้งทีมงานขึ้นมาเพื่อสร้างแบรนด์นะครับ เป็นของโพนสวรรค์ ซึ่งจะใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในอำเภอโพนสวรรค์ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของทางอาจารย์เองก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งในรายละเอียดแล้วกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในส่วนนี้น่าจะเป็นตัวที่ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ได้รับการยอมรับ แล้วก็ สามารถที่จะเปิดโอกาส ในช่องทางการจำหน่ายต่างๆ ให้กับทางผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้น เนื่องจากมีกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอำเภอก็จะมีการแนะนำผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ไปสู่ตลาดในหลากกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะ การสร้างผลิตภัณฑ์โพนสวรรค์ซึ่งเกิดมาจากทางผู้ประกอบการที่เป็นเกษตรกรด้านผู้ปลูกสับปะรดนะครับ ซึ่งอยากจะได้มีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เนื่องจากสับปะรดโพนสวรรค์นั้นมีลักษณะพิเศษ คือหวานกำลังพอดีไม่กัดลิ้น สามารถทานได้เยอะ นะครับ แล้วก็ เป็นที่นิยมนะครับในตลาดในปัจจุบัน แล้วก็น่าจะเป็นแหล่งเดียวที่มีการเพาะปลูกจำนวนมาก ในปัจจุบันครับ
ก็คือ เท่ากับว่าตอนนี้คือทางท่านแต่ท่านที่ท่านเป็นนายอำเภอโพนสวรรค์ก็จะสร้างแบรนด์ของโพนสวรรค์
ครับตอนนี้สร้างแล้วครับ
แล้วก็
ก็น่าจะเสร็จอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จ
ครับก็คือ คิดไว้เป็นยี่ห้อแบรนด์ของนครสวรรค์จะขึ้น ชื่อใช้ชื่ออะไรครับท่าน
ใช้ชื่อโพนสวรรค์ครับ
ชื่อโพนสวรรค์เลยนะ
ครับเป็นโพนสวรรค์ซึ่งตอนนี้
สมมุติว่าเป็นสับปะรดอย่างนี้นะฮะ
ก็สับปะรดโพนสวรรค์
ครับนะฮะ
ครับตอนนี้กำลังมีการประกวดการออกแบบโลโก้อยู่ครับ
อ๋อ
ถ้าเสร็จแล้วก็จะให้ผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
โอ้
ครับเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้ในนามโพนสวรรค์
ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ
ครับไม่มีครับ
เฉพาะชาวอำเภอโพนสวรรค์
ครับเฉพาะโพนสวรรค์ครับ ใช้ทุกผลิตภัณฑ์
ก็ก่อนหน้านั้นเราเลี้ยงด้วยวิถีของเราเองเนี่ยครับก็ ล้มลุกคลุกคลานในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
แม่วัวพันธุ์วัวที่เรามีนะครับในเรื่องของอาหารเป็นหลัก เพราะความเข้าใจเดิมของเราเนื่องจากว่าเราไม่มีข้อมูลความรู้ในเรื่องการปศุสัตว์เลยก็เลี้ยงตามแบบวิถี เดิมแบบโบราณแบบที่พ่อแม่พาทำมา
ดั้งเดิม
ก็ทำให้วัวเรา ผสมติดยาก ผอมนะครับ แล้วก็ ปัญหาเรื่องโรค เพราะว่าการบริหารจัดการเรื่องฟาร์มเราไม่มีเลยนะครับ จนกระทั่งเราได้พบกับท่านอาจารย์ดร.กัมปนาทเนี่ยนะครับ ก็เราได้รับองค์ความรู้ในเรื่องของอาหารที่ใช้ทดแทน
ครับ
เพราะเมื่อก่อนเราเลี้ยงเราก็บอกว่าหญ้าอย่างเดียว
ครับ
นะครับหญ้าน้ำอย่างเดียวเราก็คิดว่าวัวเราจะอ้วนจะสมบูรณ์ แต่มันไม่ใช่ต้องเสริมหลักวิชาการจากท่านอาจารย์ ก็คือมีการนำเอาวัสดุ ในพื้นถิ่นที่เรามี อย่างเช่น พวกมันสำปะหลังเราก็มีอยู่แล้วนะครับ เราทำยังไงถึงจะเอามาใช้ได้ แล้วเมื่อก่อนเราก็ทิ้งนะครับ แต่ทุกวันนี้เราเก็บทุกส่วนของมันสำปะหลังมาใช้
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เศษมันไม่ว่าจะเป็นต้นมันสำปะหลังใบมันสำปะหลัง แม้กระทั่งหัวสดที่เราไปขายราคาต่ำๆแล้วเอามาเพิ่มเป็นมูลค่าเป็นอาหารให้วัวที่มี คุณค่าทางโภชนาการให้กับวัวเราเป็นหลักเลยนะทุกวันนี้เราก็ยัง เอาเศษเหลือของพี่น้องเกษตรกรที่เอาไปขายให้กับโรงงานที่เป็นเศษเปลือกมันล้างเนี่ยเอามากลับมา เป็นอาหารเพิ่มมูลค่าทาง คุณค่าทางอาหารให้กับวัวของเราเป็นหลักเลยนะครับ
หลังจากที่มาตรวจเยี่ยมกลุ่มโคบ้านนาน้ำคำโดยครูอาทิตย์และก็ทีมงานนะครับข้อค้นพบอย่างหนึ่งคือมีความชื่นชมมากนะครับเพราะว่าใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาที่สำคัญด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ความรู้นะครับใช้ผ่านกระบวนการเรียนรู้แล้วสร้างกระบวนการเรียนรู้กับกลุ่มและขยายผลได้ นี่แหละคือความยั่งยืนนะครับที่เราอยากจะเห็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใช้ความรู้จากงานวิจัยนวัตกรรมนะครับจากกระทรวงอวนะครับแล้วทำให้การเรียนรู้เนี่ยเติบโตผ่านความรู้นะครับความยั่งยืนก็จะเกิดจากการเรียนรู้หน้างานจริง เมื่อได้รับความรู้จากงานวิจัยแล้วเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ต่อใช้เองได้หรือเปล่านะครับมีความยั่งยืนอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันเราเข้ามายกโจทย์นะครับเพื่อให้สร้างเป้าหมายร่วมเป็นกลไกระดับเครือข่ายของกลุ่มแล้วเข้าไปสู่แผนยุทธศาสตร์จังหวัดนะครับเพื่อทำให้กลุ่มนี้เติบโตได้อย่างยั่งยืน โครงการวิจัยนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาพื้นที่เนี่ยเรามีเป้าประสงค์หลักเพื่อยกระดับขีดความสามารถของกลุ่มนะครับของคนในพื้นที่โครงการนี้ตามบริบทของพื้นที่เนี่ยมีบริบทที่มีทรัพยากรที่สมบูรณ์ นะครับกลุ่มก็เลยเริ่มต้นด้วยการเลี้ยงโค นะครับพอเลี้ยงโคไปเสร็จเนี่ยก็ต้องการชุดความรู้ผ่านการเรียนรู้นะครับมหาวิทยาลัยนครพนมโดยอาจารย์ชมนาทกับทีมเนี่ยจึงเข้ามาเสริมเรื่องชุดความรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ นะครับแล้วสามารถทำให้กลุ่มนี้ขยายเติบโตนะครับจากเลี้ยงวัวอยู่ไม่กี่สิบตัวก็กลายเป็นหลายร้อยตัวเกือบจะพันตัวละนะครับแล้วเกรดคุณภาพก็มากขึ้นนะครับแล้วก็ลดรายจ่ายโดยเฉพาะอาหาร นะครับซึ่งสามารถใช้อาหารหลักนะครับอาหารหลักจากทรัพยากรพื้นถิ่น มาทำเป็นสูตรอาหารที่ชุมชนสามารถใช้ได้เอง นะครับเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของกลุ่มและขยายกลุ่มได้อย่างยั่งยืนขอบพระคุณมากครับ